สบายดี
สบายดี
ซื้อหยัง เด้อ
สุกี้ค่ะ
สุกี้อูสาวน้อย สาวน้อยสุกี้บ่ไปโรงเรียนวะ
ไปอยู่บ้าน
อยู่บ้านตอนนี้มาเฮ็ดหยังอยู่สวนนี่
อันมาห้าแม่มาห้าพ่อ
บ่มาหาแม่มาหาพ่อ สรุปว่าบ่เข้าโรงเรียนปีนี้
บอเข้าแต่อันแต่ แต่บัดแต่บัดเดียวก็ไปบ้านแล้วก็เข้าอ่ะ
บ่เออสาวน้อยเนาะซื้อหยังเกาะเพิ่นซื้อหยัง
ซื้ออัน
ซื้ออากี้
ซื้อกี้ค่ะ
เออเว้าภาษาไทยอีก
ไปค่ะ
<laughs> ลองเว้าภาษาลาวเบิ่งดู
ภาษาลาว
อืม
ภาษาลาวนะ
<laughs> แม่น <laughs> อายุจักปีละ เด้อ อายุจักปีแล้ว
หก
หกปี เออ เมื่อวานนี้เอื้อยได้ยินข่าวว่า อายุหกปี ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วบ่แม่นบ่
แมน
โอ้ <laughs> หกปีมีแฟนแล้วทุกคนเบิ่งเอา <laughs> เอา ถามได้เป็นหยังคือฟ้ามีแฟนแท้
อันเข้ามาแต่อัน
หึ
แต่ยังอันห้าห้ากสองห้าสองเราก็ได้แฟนเราได้
บ่อู้ ย้อนเฮางามโอเนาะ เฮางามเฮาจังมีแฟนโอเนาะแม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่น
แมน
งะรู้สึกว่าตัวเองงามหรือบ่งามนี่นะ
อันอัน แต่ ใส่กำลุงเบิ่งแค่มาแล้วอะ
เออ มื้อนี้มานำไผ
มานำเอื้อย
ใส่เอื้อยอยู่ไส
เอื้อยกะเอื้อยไปอันไปไปจูบแล้วมาส่งลิ้นนำซื่อๆ
นี่เด้ไผซั้นนะ
อ่า
<laughs> อันนี้แม่นเอื้อย อันนี้ซื้อหยัง
ตัวนี้
ซื้อนี่วะ ชื่อนี่เออชื่อนี่อันนี้คือสาวมันเด้ทุกคนอันนี้นะเป็นสาวอยู่บ้านหยังเกาะ
มันโคกฟาก
บ้านโคกฟากเมืองและแขวงไชยบุรีแม่นบ่
แม่น
เออไทยสัญญาเฮานี่เด้อทุกคนไทยสัญญาเฮามีแต่ผู้งามๆอันนี้ก็บ่เข้าโรงเรียนหวะ
บ่จบแล้ว
จบแล้วจบ
ปห้า
จบปห้าอ๋อเรียนจบได้ฮอดปห้าเราบ่ต่อมต้นหวะ
บ่
เออก็
มาเอาน้อง
เอาน้องละมาหาเงินซอยพ่อซอยแม่เด้เนาะ
แม่น
เฮ็ดบ่ได้ก็นึ่งข้าว <laughs> พอกิน <laughs> เออ ทุกคนอันนี้ซ่องเอ้ยน้องอันนี้ผู้เอื้อย เออทุกคนเบิ่งมั่นขนาดเด้ซ่องเอ้ยน้องนี่นะ
ไหนอะเฟสบูล่ะ
บ่ไทยอีกเด้เนาะนี่ <laughs> ไทยฟักคอกบ่แม่น <laughs> อันนี้คือเวียกประจำวันบ่นี่
แมนแมน
เออ
ที่หลังเลย
อุ้ย
มาชิงขาว
เออ นึ่งข้าวเป็นบ่
แต่ นึ่งสิ
นึ่งเป็นเหรอเนาะมีผู้บ่าวเลยเด้มีผู้บ่าวก็ต้องนึ่งข้าวเป็นโอ แม่นหรือบ่แม่น
แมน
<laughs> ผู้บ่าวซื้อหยังเกาะ
ว่าคืออารมณ์ค่ะ
อารมณ์ค่ะเออผู้บ่าวซื้ออารมณ์ แล้วผู้เอื้อยมีแฟนแล้วบ่ผู้เอื้อยนะ
ไม่มีค่ะ
เอา <laughs> ผู้น้องคือแซงก่อนวะนี่
ผู้น้องเสียมผู้น้องเสียมก่อน
ผู้น้องงามเนาะเนาะจึงมีแฟนก่อนเนาะ
เออผู้น้องงาม
อืม
และอันนี้อันคือยังเนี่ย
ถ้วย
ช่วย
แม่น คือมันแท้เด้สมพอเดี๋ยวเพิ่นมีแฟนน่ะเนาะ <laughs> ผู้เอื้อยค่ะมันผู้น้องก็มันแต่ผู้เอื้อยโสดเด้อทุกคน ผู้เอื้อยนี่อายุจักปีละ
สิบสาม
สิบสามนั่นผู้เจ็ดปีหกปีมีแฟนก่อนสิบสามบ่มีเทื่อ อืม ชีวิตประจำวันก็จังซี่แหละทุกคนก็จะเอาชีวิตแบบ พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกก็นึ่งข้าวล้างถ้วยแต่งกินท่าพ่อท่าแม่แม่นบ่
ใช่
เอ้ยบ่ทึกบ่
แต่ถึกแล้ว
เออทึกแล้ว <laughs> สุดยอดเลยเด้ทุกคน
ยอดยอด อีเอ็ม ใครตด
นั่น คือตดบ่นี่
ไม่ได้ตดนะ
เออบ่ไทยอีกเด้น
สุดยอด
สุดยอดเฮ็ดเป็นซุอย่างเลยเนาะเฮิ่นน่ะ
ใช่แล้ว
เออใช่แล้วอันนี้ อืม เก่งขนาด ปกติตื่นเช้าจักโมงตอนเช้า
อันตอนเช้า
ตื่นจักโมง
ตอนตื่นตอนเช้า